หนักใจไหม
ยังไหว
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 มันต้องอย่างนี้ ยังไหวไหวจริงหรือเปล่าวันนี้มากับเพลง
เพลง ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหนค่ะ
นอสงสัยอยู่เหมือนกันนะว่าเราร่วมกันมาแบบพร้อมไหม พร้อมไหม พร้อมไหมเวทีนี้เป็นของหมิวไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน
พร้อม ใครร้องได้ช่วยกันร้องได้นะคะ ขอดูมือหน่อยได้ไหม ขอดูมือหน่อยได้ไหม เอ๊ ใคร อาจจะไม่เข้าใจ ว่าความสัมพันธ์ของเรานั้นมันเป็น เช่นไร และใคร อาจจะเข้าใจ ผิด และคงคิดไปและคงเข้าใจตามที่เห็น คง มีเพียงเราสองคน ท่ามกลางหมู่ดาวมากมาย ที่รู้กันในใจ มันจะเป็นด้วยเรื่องที่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ใครบางคนกำหนดว่ารักเป็นอย่างไร ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำไหนมาเพื่ออธิบาย ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุดใจ เพียงเราเข้าใจ ก็เหนือคำอื่นใดในโลกนี้ ใครร้องได้ขอดูมือหน่อยได้ไหมขอดูมือหน่อยได้ไหมคะ ร้องได้ช่วยกันร้องหน่อยนะ อ้าวป่ะ เรา อาจจะแยกกัน อยู่ไม่นอนด้วยกันทุกคืนทุกวันอย่างคู่ใคร อย่างน้อยก็มีเธอที่เข้าใจ แม้จะไม่มีผู้ใดเข้าใจความรักนี้ คง มีเพียงเราสองคน ท่ามกลางหมู่ดาวมากมาย ที่รู้กันในใจ มันจะเป็นด้วยเรื่องที่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ใครบางคนกำหนดว่ารักเป็นอย่างไร ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำไหนมาเพื่ออธิบายไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุดใจ เพียงเราเข้าใจ เหนือคำอื่นใดในโลกนี้ ไม่รู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อยากหาคำคำไหนมาเพื่อ อธิบายไม่ต้องรักรักกันรักก็สู้ ใจ เพียงเราเข้าใจ เหลือคำอื่นให้ เลย
แล้วสรุปว่าตอนนี้คนดูรู้ยังครับว่าเราจะคบกันแบบไหนเนี่ย แบบไหนก็ได้ขอให้ได้คบอยู่เนาะ
ค่ะ
มา โอ้ ทั้งพี่กับน้องเลยนะครับนะปูเป้กับหมิวนะครับอาจารย์ยินครับในฐานะโปรดิวเซอร์สายเสียงของแกรมมี่เนี่ย ให้อาจารย์แนะนำเพลงช้าของทั้งคู่ดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับเริ่มที่ปูเป้ก่อนนะครับ ปูเป้วันนี้ ดูแล้วเนี่ยการ sync กับเพลงนี้ เหมือนกับว่าทำการบ้านมายังไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่แต่เพลงนี้แล้วอาจจะดูถ่ายทอดแล้ว ไม่ชัดเจน ได้โชว์ความสามารถบางส่วนแค่นั้นไปแล้วก็ส่วนตัวที่เป็นเสียงสูงเนี่ย
นะฮะ
พวก อ้างว้างที่อีกครั้งเนี่ย ปูเป้อีกนิดเดียวอะถ้าคมกว่านี้อีกนิดนึงเนี่ย เพลงนี้จะแจ๋วเลยแต่
มัน จะดูแบบว่า
มันจะสุดเลยมันจะสุด
อ้างว้างแบบว่า เหมือนเป็นคนเดียวอยู่ในอวกาศเลยอ่ะ
ครับ จะสุดเลยแล้วก็ แต่จริงๆสองคนนี้เขา เจอกันบ่อยมาก แล้วก็เขาจะผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะตลอดมีข้อดีข้อด้อยของแต่ละคนเนี่ยอย่างวันนี้อย่างปูเป้นี่เพลงนี้อาจจะด้อยไปนิดนึงแค่นั้นเองในการที่จะโชว์นะครับแล้วก็ในการที่จะต้อง contact กับทุกคนแค่นั้นเอง
อืม
อาจจะได้โชว์ตรงนี้เพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยก็จะดีมาก นะครับส่วนของหมิวเนี่ยตัว
ครับ
ที่เราเห็นการโชว์เมื่อกี้ก็ชัดเจนว่าการเข้าถึงผู้ชมการ entertain อะไรเงี้ยดูจะโดดเด่น นะครับแล้วก็เลือกเพลงนี้ถือว่าฉลาดที่จะเลือกเพราะเพลงนี้ มันได้โชว์ ตัวอารมณ์การหยอดเสียงอะไรพวกนี้ได้โชว์เยอะ
อ๋อ
วันนี้ความชัดของคำอะไรพวกนี้อาจจะ น้อยไปหน่อยแค่นั้นเอง หรือเหมือนจะเล่นกับสำเนียง character เสียงกันเยอะไปหน่อยแค่นั้นเองแต่ว่ารวมๆแล้วถือว่าโชว์น่าสนใจ
ครับ ครับขอบคุณอาจารย์ยีนครับขอบคุณครับนะ
โอเคครับ
โจทย์เพลงช้าเพิ่งจะเริ่มต้นนะครับนะฮะยังคงไม่สามารถจะบอกได้ว่าใครคือผู้ชนะของ The Battle Show ไปดูที่เพลงเร็วกันดีกว่า ปูเป้